สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็
ที่รักว่าหามใหญ่เขาได้แต่หามเล็กห้ามเข้า
หาดักหนูครับท่านผู้ชมเลย พรุ่งนี้วันหยุดครับ ของเด็กหลานจ้อนนะครับ วันนี้ก็ จ่าพามาเองนะครับ จ่าเอะนะครับท่านผู้ชม นี่ครับจ่าเดินนำหน้าไปแล้วครับ กับดักที่ใช้ก็ เป็นด้วงนะครับ แล้วก็กับฟ้าผ่าครับท่านผู้ชม แล้วก็อย่างนี้
คือมาเลย
ไหนได้บ้างนี่ครับยาที่ใช้ก็เป็นข้าวโพดนะครับ
เอ้าใช้ทำไมห้ามนะเจ๊ห้ามเขาแล้วมาดับอยู่ เรียบร้อยเลยครับ ไปดูความดูความปลอดภัยของสถานที่หาหน่อย
ไปครับท่านผู้ชมไปหาร่องรอยกันครับ มันก็จะเป็นธงพุ่นนะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม สภาพใหม่ก็เป็น ปลาข้าวโพดเก่าแล้วครับ ตอนนี้กำลัง หาร่องรอยครับ จะพามาเปิดใหม่ไหมนะครับท่านผู้ชม เป็นแต่มีวะเนาะ
พอน่าลงอ่ะ
นี่ครับท่านผู้ชม หอยกัดของมันครับ ผมก็ ดักไว้นี่ครับท่านผู้ชม นี่เป็นเงี้ยข้าวโพดด้วยครับ จ่าพามาดักครับ จ่าเอาข้าวโพดมาให้ครับ โอเคครับหลังแรกของเรา นี่ครับ ไหม
เริ่มงง
จ่าใส่เองเลยครับ ใส่หัวแซมครับจ่า ใส่หยอดข้างในครับ มันตันครับ
มึงเอาไอ้เฮฟบอยใส่อย่างบ้าป่ะ
เพิ่มความหวาน
มดจะขึ้นเลย
ไม่ขึ้นครับ
นี่ก็พอแล้ว
ครับท่านผู้ชม สภาพใหม่ก็เป็น หลังไฟนะครับ อ้อมนี่ก็เป็นปลาข้าวโพดครับท่านผู้ชม ปลาข้าวโพดเก่านะครับ ขอใส่นะครับ ครับท่านผู้ชม ก็มีมีอีกหลังหนึ่งครับ ทางมันก็เป็นอยู่ในพุ่งครับ ผมใส่ไว้นี่นะครับ โอเคครับ
รูมันแมว
ใส่อีกหลังหนึ่งครับท่านผู้ชม
รูมันแมวรูไอ้นี่
โอเคครับ ขออนุญาตใส่นะครับท่านผู้ชมตะวันนี้ตกดินครับ มาลุ้นกันมื้อเช้าเลยครับ มาลุ้นมื้อเช้านะครับมันจะมีแต้มน้อยหลายปานใด ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงกว่าแล้วครับท่านผู้ชม ไปครับท่านผู้ชม หาเลาะยามกันครับ นี่ครับท่านผู้ชม จุดแรกของเราครับ จุดแรกของเราเป็นเด็กเนาะท่านผู้ชมเว้ย โอ้โดนครับท่านผู้ชม
ไปที่หันเนี้ย
โดนแล้วครับจุดแรกของเรา ลูกหนูครับ อู้ท่านผู้ชมครับหอย หมูมันมากินข้าวโพดเบิดเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ หลังแรกของเราครับ อ่ะแรก
มันยังง่ายมัน
ถือไว้
นี่ โอเค เหี้ยใส่ไม่เป็นไร
ไปครับท่านผู้ชม
คือแบงค์ว่าถือไว้แล้ว
มาเบื้องหลังที่สองของเราครับ ใส่ไว้ต้นตะกบนี่ครับ
ถือกูว่าอยู่เพื่อน ยามมา
โอ้โดนครับท่านผู้ชม หลังนี้ก็ได้ นี่ครับหลังที่สองอ่ะ เกี่ยวครับท่านผู้ชม โอ้หมันแล้วหมันแล้วหลังแรกหลังสองเอาเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อยู่
ใช้กำลังโอ้หนูกลัว
<coughs> เอาเพื่อน เกี่ยวครับสองแต้มแล้วครับท่านผู้ชม
แป๊บเดียวหมดคืนละ
พยายามต่อครับ
แป๊บเดียวหมดคืนละ
หลังที่สามกัน อยู่นี่ครับติดติดกันเลยครับ
ไปมึงว่ามาทัน เยี่ยวจิวะ บ่แม่นไอ้เหี้ยเยี่ยวหัวยาว เยี่ยวหัวยาว
อู้หลังนี้กระโดนครับท่านผู้ชม
เขาได้บอกแม่แล้วจ้ะ
โดนครับ
บอกแม่แล้วบอกสอนฉันด่า
นี่ครับ <coughs> โอ้โดนเลี้ยงล่างเลยครับแต่ว่าตัวน้อยครับท่านผู้ชมเลย
ตัวว่าน่ะ
สามแต้มแล้วครับท่านผู้ชม
บ่บอกกันเลียนไหม เลียนแมงมุมแมงม้า
บอกกันด่า บอกให้มันมีไอ้เหี้ย
ไปครับ แต้มที่ตรงนี้นี่ <coughs>
โอ้ย
แต้มที่สี่บ่มาครับ แต้มที่สี่หมาบ่ท่านผู้ชมเบิ้ง หลังนี้ผมใช้ด้วง พี วี ซี ไว้ครับ เอ้ยตรงไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอก่อนรอผมก่อน
ใส่เด้อน้ำหนึ่งกูโมโหเด้อ
ใส่ด้วง พี วี ซี ไว้ครับตรงนี้ โอ้บ่มาครับท่านผู้ชม ด้วงผมบ่มาครับ อู้ หลังนี้กับดัก
บ่ติดเว้ย
บ่ติดครับ
เราก็พูดไปแล้ว
เออ ลั่นฝาครับตัวนี้ สมกันไหมครับ
กูยังอยู่นี่
โอ้หลังนี้ก็บ่ถือครับท่านผู้ชมเป็นไปได้จังไดครับ <coughs>
ดึงให้มันนั่น ดัน เฮ้ยหลุดเต็มแมตเต็มมือแล้วเปลี่ยนเลย
ตรงไหนอีกวะพี่ ท่านผู้ชมเบื้องหลังนี้กันครับอู้ท่านผู้ชมเลยผมใส่ไว้ครับหลังเนี้ยตัวบักไงเลยครับ
เฮ้ยใส่มีแขนใส่
กูใส่ไว้
ตายเฮียเด้อ
ยังไม่ตายเลยอู้ยังไม่ตายครับท่านผู้ชม
ทางมาแล้ว
เดี๋ยวขอจัดการนะครับท่านผู้ชม
มานี่ดูด้วยกัน
ผู้ชมตัวบักไงเลยครับ
แค่แค้นเด้แค่แค้น
ยังไม่ตายครับท่านผู้ชมอุ้ยมาแล้วครับ
ยังยังยัง
เต็มไหมเอาเพื่อนท่านผู้ชม
เป็นบ่แม่นหมองเขา
เบื้องหลังนี้ของผมกันครับโอ้บ่ทื่อครับหลังนี้ก็ได้อืมบุสู้กับวงเดียนเลยครับท่านผู้ชมดวงเขายังบ่ทำงานกันเลยครับครับท่านผู้ชมโดนนิกแต้มแล้วครับโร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 ฟ้าลั่นทำงานแล้วครับฟ้าพาทำงานครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขอเก็บก่อนครับหมายแต้มแล้วครับหมายแต้มแล้วครับโอ้หนูขวาครับใหม่นะท่านผู้ชมนี่ครับมีตัวซัมนี่นะครับหนูขวาตัวเต็มที่ก็ซัมนี่ครับเอาเพื่อนเก็บเอาหมายแต้มแล้วครับ
หนูเหี้ยเอ้ย
แต้มที่ห้าแล้วครับท่านผู้ชม
ดวงมันกินอยู่แม่นบ่ กินกินกินนึกกับพวกลุงมีเท่านี้บ่หลันพร้อมน่ะเซียนเซียนนี่เซียนแล้ว
โอ้ท่านผู้ชมครับเดินทางมาฮอดหลังสระแล้วครับมาเบิ่งปองนี้โอ้โหแทะแต่โบราณครับปองเลยนี่ครับท่านผู้ชม
ล้างมาเห็นข้างล่างเห็นข้างล่างนี่ใช่แล้ว
มารุ่นลั่นหลังนี้กันครับไอ้เป็นจังไดครับหลังอู้โดนครับท่านผู้ชม หัวแตกครับตัวนี้
เอออันนี้บ่ได้ว่าแก็บหม่องมึงใส่
โอ้ตัวบักใหญ่ครับ
บ่หลั่นพร้อม
หัวแตกครับท่านผู้ชมตัวนี้ โอเคครับ
บ่ได้อันนี้บ่หลั่นว่ะ
แก้วครับ มาแต้มที่ห้าที่หกแล้วครับท่านผู้ชม มุ้งนี้นะครับท่านผู้ชมมุ้งทีเด็ด ฮึ โอ้ โอ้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  โอ้ลันฟาวครับท่านผู้ชม
แต่ว่ามันดิ้นออกนี่เนาะ
อืม
เฮ้ย
หลัง
หอยมาขวดติวะ
หอยกูเนี่ยควัด
นี่เหรอโอ้ควายเอ้ยอ่ะใส่ไปเพื่อน
เฮ้ย
นี่ หลายหูด้วยนี่อันนี้ห้อยใหม่ๆเลย
หลัง
ห้อยทาง
ฝากดวงไว้นี่ โอ้กับดักโบราณครับท่านผู้ชม มากินครับ เจอโบราณครับ
เคลียร์กับดักนี่
บุเคียนี่แล้วมัน ดึงแล้วมันโบราณ
ซื้อซื้อใหม่ฮะ เดี๋ยวเขาต้องกลับมาแก้หูแล้ว
โอ้ยบ่ถือครับท่านผู้ชม น่าสนนะ ไอไปผ่านเป้ยยังนำเลย เด้ใส่ไป นี่มันก็ระแวงคนเด็กน้อย เพราะว่ามันอยู่ใกล้คน อืม
มาใส่ไก่ๆคนยางเกิน
บ่ถือก็ไปกู้มา
ไปไหน ไม่ใช่เปิด นี่ใช่เหรอ
บ่ถือติ เบิดแล้วบ่
นี่
ผลงานของเราครับ เจ็ดแต้มครับ ได้กำห่างแล้วครับท่านผู้ชมมื้อนี้ พอได้อยู่ได้กินครับท่านผู้ชม ชีวิตของพลทหารก็เป็นแบบนี้นะครับ วันหยุดวันหยังก็ไปหายากหากินนะครับท่านผู้ชม ก็มีบักฮุงอยู่ครับท่านผู้ชมคิดว่าน่าจะมีตำบักฮุงอีกไหมครับมื้อนี้ โอเคครับท่านผู้ชมหาขวาหนูครับ รับชมตอนทำอาหารเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม
เนี่ยเออ
หนูของเราก็คั่วเสร็จแล้วครับ
สุ่มไม่เบียด
คั่วเสร็จแล้วผมก็แช่ตู้ไว้ครับ เจ็ดตัวครับท่านผู้ชมมื้อนี้
จ้าครับปีนี้เท่าไหร่ครับ
น่ากินกันอิ่มทั้งกองพันอยู่ครับ
นะครับครับ สี่สิบแปด แต่หัวใจกูยังวัยรุ่นอยู่ หัวใจกูยังสามสิบอยู่
นี่ครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยว รอเมนูตอนเที่ยงครับว่าจะพาเฮ็ดหยังกินครับท่านผู้ชม นี่ก็แช่ไว้ก่อนครับ นี่ครับท่านผู้ชม เรามา ตำเครื่องครับ นี่นะครับสมหน้าคนตำ บาติกเมืองเลยครับท่านผู้ชม
<laughs>
แต่ว่าเสียทีมีเมียแล้วนะครับ
มีเหี้ยอะไรล่ะ เฮ้ยพูดคำหยาบไม่ได้
ตามตามตาม ใส่น้ำมันครับท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำมันโซเขาดู โอ้ท่านผู้ชมครับเบิ้งน้ำมันครับ โอ้
โอ้ย
หยดสองหยดก็ใส่ครับท่านผู้ชม ผู้ใดเห็นใจก็กดติดตามให้สมผมเลยเด้อครับท่านผู้ชมพอได้ค่าน้ำมันครับ
อืม ทำไม
มันน้อยเดี๋ยวท่านผู้ชมเว้ย เอาเอาเอาตามมีตามเกิดนะนะเพื่อน นี่ครับ เป็นเชฟมาแล้วนะครับ เพื่อนผมเคยเป็นเชฟอยู่ไอ โรงแรมเมืองเลยครับ นี่ครับสมหน้าของเขา
ได้
ก่อนมาทหารเพื่อนเป็นเชฟมาก่อนนะครับ โรงแรมแถวเมืองเลยบ่มีใครรู้จักเขาครับ
<laughs> โรงแรมเลยจ้ะ
บ่แม่นไอ อันนี้ดิครับ บ่มีที่บ่มีผู้ใดรู้จักเขานี้ ย้อนว่าเขาเป็นเชฟลึกลับนะครับ คนนะ นี่ใส่หนูลงไป หนูนี่ก็เฮ็ดสองเมนูนะครับมื้อนี้ เมนูแรกก็เป็นผัดกะเพราครับ กินนี่มาแล้วครับท่านผู้ชม ผัดกะเพราชิ้นนะครับมื้อนี้ นี่ เฮ้ยเชฟจริงว่ะ แถวเมืองเลยนี่รู้จักเขาเบิดครับ น้ำมันหอยลงไปครับท่านผู้ชม น้ำมันหอยก็ม้อยเบิดแล้วครับท่านผู้ชมเว้ย
หมดทุกอย่าง
เบิดทุกอย่างครับ คันเครื่องปรุงเบิดผมเฮ็ดจั่งได้กินนะท่านผู้ชมเว้ย บ่ได้ปิ้งกินซื่อบ่
เออปิ้งน่าสนใจ ฮะ
<laughs>
เพื่ออะไร
ก็มี รสดีน้ำมันหอยแล้วก็ซอสหอยนะครับท่านผู้ชม
ยังขัดไม่ได้ ขัดไม่ได้
ผงชูรสครับ แต่ว่าเบิ่งจากการทำแล้วประสบการณ์เป็นเชฟหนึ่งปีของเขานี่ ผมว่าอีแซ่บแน่นอนครับเมนูนี้ นี่นี่ โอ้หอมแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ ผัดสไตล์ แต้จิ๋วนะครับ ผสมกวางกวางตุ้งนิดๆครับ ย่างไปทำทิศตะวันออกนะครับ เอาเอาเอา คัดคัด นี่นี่นี่ โบ้ย ลีลาการผัดบ่ธรรมดาครับเชฟคนนี้ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่ใบกะเพราลงไปครับท่านผู้ชม นี่ครับ ลีลาของเชฟห้าดาวของเรานะครับ ผัดกะเพราหนูนะครับ เมนูนี้ พวกหนูพวกอย่างนี้ เวลาเฮ็ดนี่มันต้องมีพริกมีพวกกะเพรานี่แหละครับ มันค่อยช่วยดับกลิ่นนะครับท่านผู้ชม สีสันนี้อู้ น่ารับประทานครับ โอเคปิดแก๊ส นี่ครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เป็นวันพุธนะครับท่านผู้ชม โรงแรมก็มีเมนูพิเศษมาครับ เป็นไข่ลูกเขยครับท่านผู้ชม
ครับจ่า ไอ้บอมเหรอครับ ไอ้บอมไปไปรุ่นครับ
อันนี้ก็เป็นแกงข่าไก่นะครับท่านผู้ชม
โทรหามันได้ไหมไอ้บอมอ่ะ
เมนูที่สามนี่ก็
ไปไปกับจ่าครับ
เป็นไอ้อหย่างก็ละ
ไปหากับดักหนูครับ
ผัดบักแตงใส่ไข่นะครับท่านผู้ชม
ครับ
เมนูที่สี่ก็เป็น ของหวานนะครับถั่วดำนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ถั่วดำครับ นี่ก็เป็นข้าวของเราครับท่านผู้ชม โรงเรียนเพิ่งเอามาส่งครับ หลายเมนูครับท่านผู้ชมมื้อนี้ ครับเมนูที่สอง
ใส่อีก
เป็นเมนูอะไรนะเพื่อน
เหี้ยน้ำมันแน่
ฮะ
เอ่อผัดพริกแกงหนู
อ่าผัดพริกแกงหนูครับท่านผู้ชม
ใส่เลยใส่เลยเพื่อน
โอ้แดงจึงครึ่งเลยมั้ยนะ
บดใส่นี้
เอาน้ำใส่มา
มันตั้งจังไดกับเมนูแรกครับ บอกดูสิบ
มันต่างกันที่ อันแรกบ่ใส่พริกแกง
อ๋อ
อันนี้ใส่พริกแกงถึงได้เป็นคนละแบบกัน ถึงได้
ใส่ใส่ อันนี้เชฟคนละคนนะครับ จากเมนูแรกก็เป็น ของเชฟติ๊กนะครับ อันนี้เป็น เชฟเปอร์เมืองเลยกันครับ
อืม
คนนี้บ่แม่นเชฟโรงแรมนะครับ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดกินอยู่บ้านแซ่บหลายโอ้โห ผมก็เลยให้ผมให้เขาเฮ็ดให้เบิ่งครับ อันนี้ก็เป็นเมนูหนูผัดพริกแกงครับ
ท่านผู้ชมอยู่ว่ามัน กดแมงอย่างแท้จังเนาะ มันแบบ โอ้โหมันซ้ำตอนใหญ่เลย นะ
ตอนใหญ่
ได้ได้ได้เบิ่งดูเบิ่งดูแม่นกูลืมสับติ ตอนไหนเนี่ยตอนใหญ่
เปิด จะเปิดนะจะเปิด
บ่ใหญ่หรอก
ผัดนัว เหรอ
ตูด
เนี่ย
เอาใส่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  ซอสหอยลงไปครับ ใส่น้อยแท้ซอสหอยน่ะ
อืมตามสูตรมันเล่นดนตรี สูตรเขา
อืม
รสดีลงไปครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวซื้อต้องทางร้าน ทางร้านเขา
บ่เฮ้ย ผู้แรกใส่ตะหลิวผู้ที่สองใส่ทรพีครับ ทับพีทับพี
คนละพีมาก็
สไตล์การผัดก็แตกต่างกันไปนะครับ
ผมไม่ขนประยุทธ์ ตัวผมดี
อย่าว่าเอาน้ำนี้ใส่เลย
งานเพื่อน
เฮ้ย
ไปน้ำก่อน
ใส่น้ำโอวัลตินลงไปครับมัน <laughs> เชฟ
แม่นอยู่เนี่ย
เออ
<laughs>
เชฟเปอร์แม่งกวนตีนแท้วะ
ไอ้เหี้ยน้ำแข็งด้วยสัตว์
เอาเอาเอา
ตัดหวานด้วยโอวัลตินนะครับ
<laughs>
ปากคอน้ำแข็งนะ
นี่ครับ ใส่ใบกะเพราลงไปครับ
โอ้ว่าแล้วคาดยัง คาดไอ้นุ่ม
น้ำตาล
ชูรส
โต๊ะแม่งเนี่ย
โอ้
บนหัว
เชฟสุดเด็ดนะแม่งใส่หือยาง
ไปแล้ว ของแท้
<laughs>
แต่คือการ
โอเคครับท่านผู้ชมตัดไปตอนเรากินข้าวเลยครับ
มีข้างท้ายแล้วดิ
คานไทยแล้วครับ <laughs> นี่ครับท่านผู้ชม บรรยากาศของ พวกเราครับ กินข้าวเที่ยงนำกันครับ ก็มีไข่ลูกเขยกับผัดแตงใส่ไข่นะครับ แล้วก็มีไล่เมนูครับ ที่โรงเลี้ยงทำมา ให้พวกผมประทังชีวิตนะครับ
นางไก่เนาะ
พ่อบ้านไม่กินหนูเหรอ เป็นอย่าง เคยกินหนูไหม
กินหนูจ๋า
นี่ครับ เพื่อนๆกับจาก็ทยอยตักเข้ามาแล้วครับ โอเคครับท่านผู้ชม enjoy ครับ
แค่ว่ะ
ครับหนูแซ่บๆนะครับ กับข้าวครับ สดๆท่านผู้ชมรู้เปล่า สดๆแซ่บครับ
เป็นนั้นเลยดิ
เอ้า <laughs> ดึกที่มันสเต็ก
มันคาแล้ว
ดี นี่ครับ
เปิดเปิดเปิด slow motion
เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูไม่กัน
ครับท่านผู้ชม กินข้าวนำกันเด้อครับ แซ่บๆครับมื้อนี้
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ชื่อดัง
โอเคครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็
เดี๋ยวจ่ามา
ขออนุญาตลาครับ
ครับ
ตอนนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชม คลิปนี้ขอลาไปด้วยบรรยากาศ ยามเที่ยงครับ